สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนจะสามารถบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆได้ โดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่น นักเรียนบอกครูได้ไหมคะ ว่าน้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับน้ำหนักกี่ขีด เก่งมากค่ะ น้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับน้ำหนัก 10 ขีด แล้วน้ำหนัก 1 ขีด เท่ากับน้ำหนักกี่กรัมคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำหนัก 1 ขีด เท่ากับน้ำหนัก 100 กรัม แล้วน้ำหนัก 1 กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนักกี่กรัมคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ น้ำหนัก 1 กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนัก 1,000 กรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้ครูไปตลาดมาด้วยค่ะ ครูซื้อของมามากมายเลย แต่ครูเลือก4อย่างนี้เพื่อมาชั่งแล้วให้นักเรียนตอบว่าแต่ละอย่างมีน้ำหนักเท่าไหร่ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีไก่ มีกุ้ง มีพริก และมีเกลือค่ะ เรามาลองชั่งพริกกันก่อนนะคะ ว่าพริกมีน้ำหนักเท่าไหร่ มาลองชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนจากตัวเลข0ไป 3 ช่อง พริกหนัก 3 ขีดนั่นเองค่ะ พริกหนัก 3 ขีด แล้วพริกหนักกี่กรัมคะ มีใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พริกหนัก 300 กรัมนั่นเอง เพราะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 3 ขีดจึงเท่ากับ 300 กรัม ใครตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ เรามาลองชั่งสิ่งต่อไปกันนะคะ ชั่งอะไรดีเอ่ย ชั่งอะไรนะคะ ชั่งกุ้งเหรอคะ ได้เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่ากุ้งจะหนักเท่าไหร่ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข 2 แต่ไม่ถึงตัวเลข 3 เรามาดูกันค่ะ ว่าเข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข 2 ไปกี่ขีด 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด แสดงว่า กุ้งหนัก 2 กิโลกรัม 4 ขีด แล้ว 2 กิโลกรัม 4 ขีดนี้ หนักเท่ากับกี่ขีดคะ ใครทราบบ้างเอ่ย นักเรียนทราบแล้วว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 2 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ 2 กิโลกรัมเท่ากับ 20 ขีด ดังนั้น 2 กิโลกรัม 4 ขีด จึงเท่ากับ 20 ขีด บวกกับ 4 ขีด ได้เท่ากับ 24 ขีดนั่นเองค่ะ กุ้งหนัก 24 ขีดค่ะ ต่อไป ครูจะชั่งอะไรดีนะ นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยสิคะ อะไรนะคะ อ๋อ ชั่งเกลือเหรอคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งเกลือกันนะคะ เกลือถุงนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ อยากทราบไหมคะ เราไปชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนจากตัวเลข0ไป 1 2 3 4 5 5 ขีด แสดงว่าเกลือถุงนี้หนัก 5 ขีดนั่นเอง แล้วเกลือถุงนี้นักเรียนทราบไหมคะว่าหนักกี่กรัม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ หนัก 500 กรัมนั่นเอง 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 5 ขีดจึงเท่ากับ 500 กรัมค่ะ แต่ในเกลือถุงนี้มีบอกน้ำหนักสุทธิอยู่ด้วยนะคะ น้ำหนักสุทธิ 500 กรัม เหมือนที่เราคิดไว้เลยค่ะ เก่งมากๆเลย หลังจากดูเกลือแล้วชั่งเกลือแล้ว เราจะชั่งอะไรอีกคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะมาดูน้ำหนักของไก่ ซึ่งไก่ตัวนี้ไม่ต้องชั่งเลยค่ะ เพราะมีน้ำหนักระบุไว้ค่ะ น้ำหนักระบุว่า 2.100 กิโลกรัม ซึ่งหมายถึง 2 กิโลกรัม 100 กรัมค่ะ แต่ มีใครทราบไหมคะว่า 2 กิโลกรัม 100 กรัม เท่ากับกี่ขีด มีใครทราบไหมเอ่ย เราทราบอยู่แล้วว่า 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีด 2 กิโลกรัม เท่ากับกี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 20 ขีด แล้ว 100 กรัมนะคะ เท่ากับกี่ขีด ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 1 ขีด 20 ขีด บวกกับ 1 ขีด เท่ากับ 21 ขีด ดังนั้นไก่ตัวนี้หนัก 21 ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียนบอกน้ำหนักได้เก่งมากเลยนะคะ นักเรียนลองดูโจทย์ที่หน้าจอนะคะ ว่าโจทย์นี้จะทำให้นักเรียนตอบคำถามได้ถูกทั้งหมดหรือไม่ ไปลองดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 โจทย์ก็คือ หอมหัวใหญ่หนัก 1,000 กรัม เท่ากับหอมหัวใหญ่หนักกี่ขีดคะ แต่ก่อนจะตอบครูมีคำใบ้ให้นักเรียนด้วยนะคะ คำใบ้ก็คือ 100 กรัม เท่ากับ 1 ขีด 200 กรัม เท่ากับกี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ 200 กรัม เท่ากับ 2 ขีด นักเรียนคิดต่อเลยนะคะ ว่า 1,000 กรัม เท่ากับกี่ขีด ไปคิดต่อกันเลยค่ะ 300 กรัม เท่ากับ 3 ขีด 400 กรัม เท่ากับ 4 ขีด 500 กรัม เท่ากับ 5 ขีด 600 กรัม เท่ากับ 6 ขีด 700 กรัม เท่ากับ 7 ขีด 800 กรัม เท่ากับ 8 ขีด 900 กรัม เท่ากับ 9 ขีด 1,000 กรัม จึงเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 10 ขีดนั่นเอง 1,000 กรัม เท่ากับ 10 ขีด ดังนั้นหอมหัวใหญ่หนัก 10 ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อ 2 กันต่อเลยนะคะ โจทย์ข้อ 2 ก็คือ กระเทียมหนัก 24 ขีด กระเทียมหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีดคะ นักเรียนคนใดตอบได้บ้างคะ แต่ก่อนจะตอบครูมีคำใบ้ให้นักเรียนด้วยนะคะ คำใบ้ก็คือ 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัม แล้ว 20 ขีดหนักกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ 20 ขีดหนัก 2 กิโลกรัมนั่นเอง กระเทียม 24 ขีดก็คือ 20 ขีดกับ 4 ขีด หรือ 2 กิโลกรัม 4 ขีด ดังนั้นกระเทียมหนัก 2 กิโลกรัม 4 ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อ 3 กันต่อเลยค่ะ โจทย์ข้อ 3 ก็คือ กุ้งหนัก 5 กิโลกรัม 500 กรัม เท่ากับกุ้งหนักกี่ขีดคะ นักเรียนคนใดตอบได้บ้างคะ ก่อนที่จะตอบครูก็มีคำใบ้เช่นเคยค่ะ คำใบ้ก็คือ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด แล้ว 5 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ 5 กิโลกรัมเท่ากับ 50 ขีดนั่นเอง แล้วนักเรียนจะทราบได้อย่างไรคะว่า 500 กรัมเท่ากับกี่ขีด จากที่นักเรียนได้เรียนมา นักเรียนทราบแล้วว่า 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด ดังนั้น 500 กรัมเท่ากับกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ 500 กรัมเท่ากับ 5 ขีด กุ้งหนัก 5 กิโลกรัม 500 กรัมก็คือ 50 ขีดกับ 5 ขีด ดังนั้นกุ้งหนัก 55 ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆอาจบอกเป็นกิโลกรัม กรัม ขีด กิโลกรัมและกรัม หรือกิโลกรัมและขีด โดยใช้ความสัมพันธ์ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้ว อย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ